นกอินทรีเนี่ยมันเป็นนกที่มีอายุยืนมากที่สุดในบรรดาสัตว์ปีกนะคะ มันมีอายุถึง 70 ปี แต่มันมีช่วงเวลาหนึ่งคือช่วงเวลาที่มันอายุ 40 มันจะเกิดปัญหาต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปากที่งองุ้ม ขนที่หนัก แล้วก็เล็บนะคะที่ต้องเอาไว้ล่าเหยื่อเนี่ยไม่มีความยืดหยุ่นไม่สามารถที่จะล่าเหยื่อได้อีกแล้ว นกอินทรีมีทางเลือกอยู่2ทางนั่นก็คือตายซะ หรือตัดสินใจที่จะมีชีวิตต่อ ซึ่งมันต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดและการเปลี่ยนแปลงถึง 150 วัน ตอนนั้นนกอินทรีต้องบินกลับภูเขาสูง และอยู่ที่รังของมัน มันจะต้องใช้จะงอยปากที่โค้งงอของมันเคาะกับหิน ครั้งแล้ว ครั้งเล่า จนกระทั่งจะงอยปากของมันหลุด จากนั้นมันต้องรอให้จะงอยปากของมันงอกขึ้นมาใหม่ พอจะงอยปากมันงอกขึ้นมากรงเล็บของมันที่งอกขึ้นมาใหม่ ต่อจากจะงอยปาก และใช้กรงเล็บที่งอกขึ้นมาสมบูรณ์ ค่อยๆจิกถอนขนที่ดกหนาและผลัดขนใหม่ ซึ่งมันต้องทำด้วยความเจ็บปวด หลังจาก 5 เดือนหรือ 150 วันผ่านไป ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดความสมบูรณ์ นกอินทรีจะบินสูงทะยานขึ้นสู่ฟ้าอีกครั้ง พร้อมกับร้องเสียงดังก้องทะยานฟ้า คล้ายกับประกาศก้องว่า ข้าได้กำเนิดใหม่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ออบพูดกับเพื่อนว่าชีวิตของคนเราเมื่อมาถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เราต้องพบกับความเจ็บปวด เราต้องฝึกฝน ต้องอดทน ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ว่าจะเป็นการฝึกความชำนาญด้านต่างๆ เราจะต้องเจ็บปวดเหมือนนกอินทรีต้องเจ็บปวดกับความไม่รู้ ต้องเจ็บปวดกับความเหน็ดเหนื่อย เวลาที่ออบคิดถึงตอนที่ออบเรียนหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ออบจะต้องอดทนอุตสาหะ ต้องอดทนทำในสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือบางทีเราก็ต้องใช้ชีวิตบางด้านด้วยความอุตสาหะ เหมือนที่นกอินทรีต้องกระเทาะปากกับหินซ้ำแล้วซ้ำอีก ต้องถอนขนก็คือการปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง ปล่อยวางความไม่รู้ ปล่อยวางความฉลาด ปล่อยวางสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีในอดีต เพื่อที่จะเป็นคนใหม่ มันเป็นแง่คิดที่ว่าหลายครั้งชีวิตของเราต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง บางครั้งเราต้องลืมอดีตที่ขมขื่น นิสัยเก่าๆที่เคยชินและความผิดหวังต่างๆ ดังนั้นเราจำเป็นต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากนิสัยหรือสภาพแวดล้อมเดิมๆ เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่อย่างราบรื่นในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราต้องเจ็บปวด บางทีมันแค่เป็นบทเรียนที่เราจะต้องก้าวผ่านมันไป มันเป็นอุปสรรคที่เราจะต้องก้าวผ่านมันไป เมื่อเราก้าวผ่านมันไปแล้ว เราก็จะสามารถที่จะมีชีวิตอยู่อย่างยั่งยืนเติบโต ถึงแม้บางครั้งเราไม่ตายแต่เราก็ไม่เติบโต แต่ถ้าเราเมื่อไหร่ที่เรากล้าที่จะเผชิญหน้า เราก็จะเติบโตอย่างสง่างามเหมือนนกอินทรีนะคะ ที่มันผ่านช่วงเวลา 150 วันนั้นไปได้ ทุกๆคนจะต้องผ่านพบจุดเปลี่ยนของชีวิต เพื่อที่จะเติบโตขึ้นอีกครั้ง อย่ากลัวที่จะพบกับความเจ็บปวด ออบอยากให้ทุกคนมองว่าอุปสรรคหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิต มันจะทำให้เราเติบโต แล้วก็เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และสามารถใช้ชีวิตสง่างามเหมือนนกอินทรีนะคะ